สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงลึกเรื่องที่กำลังเป็นกระแสกันหน่อยนะครับ ซิงเกิลใหม่ Messy ของ Rosé BLACKPINK
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เพลงนี้พิเศษตรงที่เป็นส่วนหนึ่งของเพลงประกอบหนัง เอฟ วัน ที่แบรด พิตต์แสดงนำด้วยนะคะ
น่าสนใจมากครับ เรามีข้อมูลอะไรมาคุยกันบ้างครับวันนี้
ก็มีเอ่อทั้งตัวเพลงเลยค่ะ ที่เป็นแนวป๊อปบัลลาดเพิ่งปล่อยเมื่อ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็ตัว เอ็ม วี ที่โหอลังการมากถ่ายที่ลาสเวกัสแล้วก็แน่นอนกระแสตอบรับต่างๆ ที่ตามมาค่ะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเพลงก่อนเลย Messy ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ายุ่งเหยิง แต่เป็นเพลงบัลลาดซึ่งปกติมันจะเน้นความสวยงาม ความเศร้าอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ คือเนื้อหามันพูดถึงความรักที่แบบมันเข้มข้น ซับซ้อน ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันจริงใจนะ อะไรแบบนี้
แล้วดนตรีมันสื่อความ messy ในยังไงบ้างครับ นอกจากเนื้อเพลง
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ ตัวดนตรีอาจจะไม่ได้ฟังดูแบบโหวกเหวกโวยวายนะคะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกที่มันแบบอัดอั้นอยู่ข้างใน หรืออารมณ์ที่มันสวิงไปมา คือดนตรีอาจจะนุ่มนวลตามสไตล์บัลลาด แต่ก็มีจังหวะที่มันหนักขึ้นมา หรือเสียงร้องของ Rosé เองที่ถ่ายทอดความรู้สึกแบบหมกมุ่นออกมา
อ๋อ เข้าใจเลย คือมันมีความขัดแย้งในตัวมันเอง
ใช่ค่ะ มีท่อนที่ชัดๆเลยอย่าง maybe if it's messy, if it's messy, if it's messy, then you know it's really love.
If it's messy, if it's messy, if it's messy, then you know it's really love.
หรือท่อน baby I'm obsessed with you เนี่ยแหละค่ะ มันคือการยอมรับไปเลยว่า เออ ความรักแบบนี้แหละ มันจริง แม้จะดูวุ่นวาย
ครับผม เหมือนยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ แล้วพอมาดู เอ็ม วี นี่ โอ้โห ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลย การปิดถนนลาสเวกัสสตริปถ่ายทำนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
เนี่ยกำกับโดยคอลินทิลลี่ด้วยนะคะ มันเสริมธีมเรื่องความหรูหรา ความวุ่นวาย ความซับซ้อนได้ชัดเจนมาก อย่างฉากเดินบนสตริปที่มีแสงสีเยอะๆนะคะ มันเหมือนเปรียบเทียบกับความรักที่มันทั้งตื่นตาตื่นใจ แต่ก็แบบคาดเดาไม่ได้
ผมชอบฉากในบาร์หรูนะ ที่ Rosé นั่งจิบมาร์ตินีนิ่ง ๆ มันดูเหมือนพยายามคุมเกม คุมอารมณ์ รักษาภาพลักษณ์บางอย่างไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะสื่อว่าภายนอกพยายามดูสง่างาม ทั้งที่ข้างในมัน messy ไปหมดแล้ว หรืออีกฉากที่เด่นมากๆ คือฉากบนกองเพชรในไนท์คลับ อันนี้ภาพมัน contrast สูงมากเลยนะ คือหรูหราเย้ายวนสุดๆ แต่การอยู่คนเดียวท่ามกลางเพชรพวกนั้น มันก็แฝงความรู้สึกแบบว่างเปล่า โดดเดี่ยวลึกๆ ได้เหมือนกันค่ะ
นอกจากฉากปิดๆ อย่างในบาร์ในคลับแล้ว มีฉากเปิดโล่งด้วยใช่ไหมครับ บนระเบียงตึกสูง
มีค่ะ ฉากนั้นก็น่าสนใจ ตีความได้หลายอย่างเลย มุมหนึ่งก็คือการอยู่เหนือปัญหา มองจากที่สูงดูประสบความสำเร็จ แต่อีกมุมความสูงนั้นก็อาจจะหมายถึงความเหงา ความโดดเดี่ยวได้เหมือนกัน คือสูงจนเชื่อมต่อกับใครจริง ๆ ได้ยาก
อือฮึซึ่งมันก็วนกลับมาที่ความซับซ้อนในความสัมพันธ์ได้อีก
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เอ็ม วี มันเชื่อมกับหนัง เอฟ วัน โดยตรงเลย มีการตัดสลับภาพจากหนังที่มีแบรดพิตต์กับเคอรี่คอนดอนแล้วก็มีแบรดพิตต์โผล่มาใน เอ็ม วี ด้วย
จุดนี้แหละค่ะที่เป็นประเด็นขึ้นมาเหมือนกัน จากข้อมูลที่มีนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้พอสมควร คือมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับการปรากฏตัวของแบรดพิตต์จากประเด็นเก่าๆ เรื่องข้อกล่าวหาความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
ครับ ตรงนี้เราขอย้ำอีกทีว่า เราแค่นำเสนอข้อมูลตามที่มีปรากฏนะครับ ไม่ได้ต้องการตัดสินหรือชี้นำอะไร
ๆ แน่นอนค่ะ และในข้อมูลเดียวกันก็จะเห็นว่าแฟนๆ ของ Rosé เองก็ออกมาปกป้องแล้วก็สนับสนุนศิลปินมากๆ เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีหลายมุมมองจริง ๆ ค่ะ
เรื่องภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งเพลง เอ็ม วี ประเด็นต่างๆ กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ คนส่วนใหญ่เขารู้สึกยังไง
ก็ค่อนข้างผสมผสานนะคะ มีทั้งคนที่ชื่นชมมาก ๆ ว่า เออ กล้าดีนะ ที่นำเสนอธีมรักที่ไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ชมโปรดักชัน เอ็ม วี ว่าทำได้ดีมาก อลังการ แต่ก็มีบางส่วนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเพลงมันยังไม่ได้ฉีกแนวบัลลาดเท่าไหร่ หรืออาจจะยังไม่ติดหูเท่าที่คาดหวัง แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ พลังของแฟนคลับค่ะ เขาสนับสนุนเหนียวแน่นมากๆ
สรุปก็คือ Messy ไม่ใช่แค่เพลงประกอบหนังธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสำรวจความรักในมุมที่มันซับซ้อน มันยุ่งเหยิงจริง ๆ ผ่านทั้งเนื้อหาดนตรี แล้วก็โดยเฉพาะภาพใน เอ็ม วี ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ต่าง
ใช่ค่ะ ทั้งความหรูหรา ความเร็ว ความโดดเดี่ยว ถูกเอามาผูกกับโลกของ เอฟ วัน ได้น่าสนใจทีเดียว
ๆ ครับ แล้วมันก็มีคำถามทิ้งท้ายให้คิดต่อเนาะ
ใช่เลยค่ะ คือการจงใจเสนอภาพความสัมพันธ์ที่ messy แบบเนี้ยท่ามกลางฉากหลังที่มันหรูหราอลังการมาก ๆ ในเวกัส แล้วยังเชื่อมกับโลก เอฟ วัน ที่เน้นความเร็ว การแข่งขันสูงปรี๊ดอีก มันกำลังจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองความรักยุคนี้หรือเปล่า หรือเป็นการยอมรับว่า ไอ้ความซับซ้อนยุ่งเหยิงนี่แหละ คือส่วนหนึ่งของชีวิตแม้เปลือกนอกจะดูสวยหรูก็ตาม
น่าคิดต่อมาก ๆ เลยครับ